ถนัดยืนได้ยืนได้โยมยืน โยมยืนเลย ยืน
โอ้เยี่ยมมาก
ให้ถนัดนั่ง มาจับต่อเลยจับต่อไว้นะ จับต่อ จับรถไปเลยจับ ต่อไว้นะ
ตอนนี้ยามาได้ตักบาตร
จับ
ฉลองพระใหม่อยู่นะครับ
จับนะจับไว้
ครับที่วัดบางโปร่งของเราเนี่ย ห้องแอร์อย่างดีนะครับฉลองพระใหม่ ใครที่เข้ามาจะรู้สึกเย็นสบาย นะครับ รู้สึกอบอุ่นนะครับท่านเจ้าคณะอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา ท่านพระเดชพระคุณพระครูโชติพัฒนากร ท่านพัฒนาและอำนวยความสะดวก กับญาติโยม อุปถัมภ์วัดบางโปร่งทุกคน อย่างเท่าเทียมเสมอภาค แล้วก็ เป็นกันเองกับทุกคนนะครับ การฉลองพระใหม่นี้เป็นวาระที่สำคัญกำหนดการที่สำคัญมากเพราะว่าวันนี้ พระใหม่เนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับเดี๋ยวพระใหม่ก็จะถ้าอุปัชฌาย์หรือพระผู้สวดอยู่เนี่ย ฉันด้วยนะจะนั่งโต๊ะเดียวกับโต๊ะฉันเดียว อุปัชฌาย์หรือพระผู้สวดซึ่งพระใหม่นะปกติแล้วจะต้องไปนั่งปลายแถวเพราะเป็นพรรษาน้อยแต่วันนี้ จะได้นั่งกับพระผู้ใหญ่นะครับ อันนี้คือ การฉลองพระใหม่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้ ครอบครัวภาคภูมิใจและตัวพระใหม่ก็ภาคภูมิใจด้วย นะครับยกไปเลยครับยกไปหมดได้หมดเลยครับผม ปกติแล้ว ทางวัดบางโปร่งก็จะ one stop service ใช่ไหมนะกำนันเดี๋ยวประเคน จตุปัจจัยอะไรให้เสร็จเลยใช่ไหมครับผม เอา one stop service จะได้ไม่กลับมาอีกเพราะว่าให้ เดี๋ยวเราจะประเคนจตุปัจจัยตรงนี้ต่อเลยนะครับผม